สุดพูดถึงงานวันนี้เป็นยังไงบ้าง
สนุกมากครับ สนุกมากฮะก็จริงๆแล้วจริงๆตั้งแต่รู้ว่าต้องมาที่เนี่ยตกใจนะ เพราะเขาบอกลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ไอ้ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของงาน Sale Station ของโรบินสันเนี่ยมัน
อืม
ผมว่าให้ฟรีได้เลยนะ
อืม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 
<laughs> เยอะมากครับลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือเยอะมากไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่ามีจะมีงานไหนห้างไหนที่แจกขนาดนี้
อืม เออ ถ้าพูดถึงเรื่องของเซลล์อย่างเงี้ยเราเป็นยังไงบ้าง
ครับ ชอบชอบมากจริงๆไม่ใช่แค่ผมนะสาวๆชอบกันหมดนะ
ชอบยังไงบ้าง เออเออเออ
ชอบมากครับผม
เออ
เพราะจริงๆจริงๆก่อนที่ใครจะมาช้อปปิ้งเนี่ยนะฮะเราก็จะมีละเล็งมาอยู่แล้วแหละว่าเออเราจะซื้ออันนี้อันนี้อันนี้แต่ว่าถ้าเกิดใครจะช็อปมีอะไรในใจแล้วนะฮะแวะมาที่นี่ก่อนแวะมางานนี้ก่อนคุณอาจจะได้ส่วนลดที่เป็นแบบ
อืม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  อืม
โหเยอะมากบางทีถ้าใครช้อปปิ้งตามห้างอยู่แล้วนะจะรู้ว่ามีการสะสมแต้มอะไรเงี้ยใช่ไหมครับมาเป็นส่วนลดอะไรเงี้ยโหกว่าจะได้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่โหสะสมกันแบบเหนื่อยอะแต่ว่าถ้าเกิดมางานนี้งานเดียวเนี่ยดีได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์โชค
อืม
เราจัดว่าเป็นนักช็อปเลยไหมคะ
ดีมาก อะไรนะฮะ
เรานักช็อปเลยไหม
ก็ช็อปนะ <laughs> เออแล้วผมเป็นคนชอบชอบช็อป ตามห้างจริงๆก็ช็อปออนไลน์บ้างแต่ว่าจริงๆชอบเป็นคนชอบช็อปที่แบบเห็นของ
อืมอืม เห็นได้สัมผัส
เออได้เดินได้แบบได้ลองได้ทดสอบบางอันที่แบบตั้งใจตั้งใจจะซื้อมาถึงของจริงอาจจะเปลี่ยนใจอันไหนที่ไม่ชอบเอ้ยเจอของจริงชอบอะไรเงี้ยชอบสัมผัส
ทดลอง อืมอืมอย่างอันนี้มีหลายชั้นเราได้เดินดูหรือยัง
เดินมาเกือบหมดแล้วฮะ
จริงๆเราชอบผลิตภัณฑ์ไหนหมายถึงว่าชอบในส่วนบางคนก็ชอบอุปกรณ์ไฟฟ้าบางคนก็ชอบอุปกรณ์เครื่องครัวเครื่องสำอางหรือกางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ย
ผมชอบหนึ่งอุปกรณ์กีฬาอย่างเงี้ยชอบพวกกับชุดออกกำลังกายอะไรเงี้ยชอบครับชอบอ่าอย่างที่อย่างที่เห็นเอาที่ผ่านตาแล้วเห็นนะ ก็อย่างอุปกรณ์ครัวทำไปเล่นไปผมก็ชอบนะเพราะผมผมเป็นคนที่ทำอาหารทำอาหารกินเองที่บ้านอะไรเงี้ยพวกแบบอุปกรณ์ครัวสำคัญเหมือนกันได้ใช้อะไรเงี้ยซึ่งลดหมดเลยสิ่งที่ผมพูดจริงๆมีอีกเยอะมากนะเสื้อผ้าผู้หญิงอะไรเอ่ยเครื่องสำอางสกินแคร์
อืม อืมอืม เออเออเออ เออ
ค่ะ
ก็ลด
เออจริงๆมาสุเป็นเหมือนทุกคนมาซื้อไว้ก่อนแล้วค่อยคิดว่าจะใช้เมื่อไหร่หรือว่าใช้ไม่ใช้ไม่รู้ขอซื้อไว้ก่อนเพราะมันถูก
ครับผม เป็นแบบผมผมเป็นแบบเป็นแบบครึ่งครึ่ง
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
คือเป็นแบบว่าจริงๆคิดก่อนจะซื้อแต่ถ้ารู้ว่าลดราคา
ซื้อไว้ก่อนแล้วค่อยคิด
จะซื้อไว้ก่อนอาจจะแล้วค่อยคิด
เออ
ใช่ครับ
อ่ะแล้ววันนี้เป็นไงงานวันนี้ก็คือจัดพร้อมกันหมดเลยแบบว่ามีหลายสาขาด้วยเออ
ทุกที่เลยใช่ครับผมก็ก็ดีใจครับที่ได้ที่ได้ที่ได้เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ได้มางานนี้นะครับแล้วได้ข่าวว่าไม่ได้มีแค่วีคนี้ด้วย
เออ อ่าใช่
เสาร์หน้าก็มีนะครับเสาร์หน้าหน้าก็มี
เออเออ เออเออ
อ่า
ใช่ครับผม
อ่ะจริงๆให้เชิญชวน
ครับผมก็เชิญชวนครับผมสำหรับใครที่ที่ที่ดูอยู่นะครับผมก็ที่โรบินสันทุกสาขาเลยนะครับผมงาน
ทำไมลง
Sale Station นะครับต้องบอกว่าครั้งนี้ลดเป็นระดับปรากฏการณ์จริงๆครับผมเพราะว่ามีลดถึง
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ใครจะคิดว่าโอ้ยแล้วโอ้เรามาเราจะได้หรือเปล่าเพราะว่ามันก็ยากเนาะเวลาไปงี้โอ้โหใครจะไปจับโชคดีได้
อืมอืม
ได้ครับผมยืนยันเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ที่ประกาศบนบนเวทีนะครับประกาศเป็นร้อยเลขครับอยู่ที่ว่าคุณจะโชคดีหรือเปล่า
อ่าอ่า อ่า
นะฮะแต่ผมว่าได้ถ้าผมผมเชื่อว่าถ้าผมมาเองกับผมได้
ก็คือมันมีหลายสาขาด้วยก็ไปลุ้นหลายสาขา
เออ
ลุ้นหลายสาขาก็ได้ใช่ครับผม
ก็ได้ ก็คือลดไปพร้อมกันทั้งเดือนนี้เลย
ถูกต้องครับผม
อ่าโอเคครับอ่ะพี่ก็ถามนิดนึงเป็นไงบทบาทที่จบไปทั้งสองเรื่อง
โอ้สนุกมาก
ดีสุดขั้วกับ
กับ <laughs> กับแบบเออร้ายสุดตัวครับผมก็ชอบมากครับผมแล้วก็จริงๆชอบ
ร้ายสุดตัว
ชอบคนละแบบ
อืมอืม
ถ้าในในในเรื่องเอ่อเรื่องชายแพทย์สยานะครับที่เพิ่งจบไปอันนั้นชอบในแง่ของความท้าทายทางการแสดงการได้การได้ ได้ได้ได้ลองบทบาทที่มันแบบว่าฉีกไปเลยอันนี้ก็ชอบในแง่ของการแสดงแต่เหนื่อยครับเวลาเล่นเล่นบทที่เป็นบททำนองนี้จะเหนื่อยมากเพราะว่าใช้พลังสูงใช้พลังแล้วก็ทำใช้ความเข้าใจการตีความสูงมัน
อ่าทำไม อ่าอ่า
มันค่อนข้างห่างกับตัวอยู่พอสมควรหมายถึงว่า เออมันมัน
มันไม่ได้เกิดในชีวิตประจำวัน
เออใช่ครับใช่ครับใช่ครับก็ก็จะเหนื่อยเหนื่อยไปอีกแบบแต่ว่าอย่างเรื่องที่เรื่องหมอหลวงเนี่ยมันเป็นเป็นความรักแล้วกันเรื่องเนี้ยรักตั้งแต่รักตั้งแต่บทบาทแล้วรักรักทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับแล้วก็
อืมอืม
ถ่ายทำง่ายนะจริงๆเรื่องเนี้ยถ่ายหมอหลวงเนี่ยเห็นแบบฟอร์มแบบนั้นจริงๆถ่ายทำกันห้าเดือนเองมั้งเร็วมาก
อืมอืม ทำไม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 มาสุคิดว่ามันง่ายเพราะว่าของโอ้เขาบอกว่ามันต้องจำในเรื่องของสูตรยาว่าต้องผสมยังไงแค่ไหนเพราะว่าถ้าผสมผิดก็ต้องคัดแล้วก็ไปหาวัตถุดิบใหม่
เร็ว ครับ อ๋ออันอันนั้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 นก็ของพี่โอก็อาจจะยากในในแง่ของพวกเรื่องยาของผมที่ว่าง่ายเนี่ยผมว่ามันง่ายตรงที่ ง่ายตรง feeling ตรงความสบายความ
เป็นตัวตัวเองเหรอ
ความเป็นมันก็ไม่ได้เป็นตัวตัวเองนะแต่ว่าแบบ หมอทองแท้อะฮะเขาเขาเขามีแต่เขาเป็นน้ำเย็น
เออเออ เออ
เวลาเราไปรับบทเราก็เป็นน้ำเย็นไปกับเขาอะ
เออเออ
ทุกครั้งที่เราไปกองมันก็เหมือนเราได้ทานน้ำเย็น
เออเพราะหลายคนมองว่าทองแท้ก็คือ
มันก็สบาย
นอกจากเป็นน้ำเย็นแล้วก็มาขายหล่อหล่อๆไป
ใช่ครับ
อยู่นิ่งๆก็หล่อคนก็กรี๊ด
โอ้โห โอ้ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
เออเออจริง
ทุกวันนี้เดินเดินยังมีคนทักหมอทองแท้ไปเลยจบมาสักพักแล้วก็ดีใจ
ๆเออเออรู้สึกไงบ้างพอสองเรื่องมัน on air ติดกันอ่ะคนจะเริ่มสับสนใน character ว่าสรุปเป็นคนดีหรือไม่ดีหรือว่ายังไงอะไรอย่างนี้มีมั้งอ่ะ
มีมีมีแต่ว่าส่วนส่วนใหญ่คนคนดูก็จะแบบถ้าเป็นคนที่ชอบสไตล์ feel good เนี่ยก็จะไปหมอหลวงเลยแล้วถ้าคนที่ชอบเลยแบบเข้มข้น
อืมอืม จันทร์ จันทร์อังคารมาพุธพฤหัสก็จะหนักหน่วง
ใช่ฮะแต่ก็จะมีบางคนดูควบแล้วก็แบบอุ้ยแบบปรับ feeling ไม่ทันก็มีครับ
ปรับอารมณ์ไม่เจอ เอออย่างชายเพชรสยามเป็นไงบ้าง feedback
โหก็ก็ดูเดือดครับ feedback เป็นตามที่พี่ๆพูดกันเมื่อกี้เลยครับ
เออเออเออ
มันจะมีคำ word คำหนึ่งที่ที่ที่ใช้ได้แต่เราไม่พูดดีกว่า
อ่า เออเออเพราะหลายคนมองว่าอาจจะไม่ใช่คนเลวมากอาจจะเป็นแค่เหมือนคนเทาๆเพราะเขาก็โดนกระทำมาเหมือนกัน
ครับผม ใช่ครับจริงๆทุกตัวละครก็มีเหตุผลนะครับแล้วเวลาเรารับบทแบบนี้เราก็ไม่ได้ เราก็ไม่แล้วผมเชื่อว่านักแสดงคนคนอื่นก็เป็นเราไม่ได้กำลังเล่นมันเรานักแสดงอะครับเราจะไม่ได้มองว่านี่ร้ายนี่นี่ดีอันนี้อันนี้บทพระเอกโอ้ยเราเล่นแบบพระเอกมันไม่ใช่ครับเราเราเรารับบทเป็นเขา
อืม
ตัวละครเขาเป็นอะไรเขาผ่านอะไรมาเราก็เราไปสานต่อของเขาออกมาบนหน้าจอครับเป็นแบบนั้น
อืม อืมอืม อืมมามาสู่รู้สึกไงกับคำว่าวันนี้พระเอกอาจจะไม่สำคัญเท่าเป็นนักแสดงนำในเรื่องตรงนี้เรารู้สึกยังไง
โอ้จริงๆแล้วจริงๆแล้วอันนี้มันอยู่อยู่ที่อยู่ที่โอกาสครับคือจริงๆแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดทางช่องเห็นว่าเราเหมาะกับบทไหนผมไม่ได้มีคอมเมนต์เลยว่าแบบว่าเฮ้ยบทแบบนี้ไม่เอาแบบนี้คือจริงๆถ้าเกิดผู้ใหญ่เห็นว่าเราเหมาะกับอันไหน
อืมอืม
ก็เราก็เต็มที่กับอันนั้น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นบทพระเอกหรือว่าบทตัวเอกตัวอะไรเหมือนกันเราเราเต็มที่
อืมอืม แล้วตัวสำหรับมาสู่ทำงานนะถึงทุกวันนี้เราคิดว่าตัวเอกมันสำคัญไหมสำหรับถ้าบอกว่ามาสู่มีบทนี้ให้แต่อาจจะไม่ใช่พระเอกอาจจะเป็นตัวเอกที่ต้องเดินเรื่องเรามองตรงนี้ยังไงบ้าง
ครับ ครับ โอ้ถ้าถ้าพูดกันตามตรงก็สำคัญครับเพราะว่าเพราะว่ามันส่วนใหญ่บทที่เป็นแบบนี้ฮะส่วนใหญ่นะครับที่ที่ที่เจอมาบทที่อาจจะเป็นตัวเอกแต่ไม่ใช่
อ่า อ่าอ่า อ่า พระเอกนางเอก
พระเอกอ่าถ้าเกิดพูดแบบง่ายๆนะครับไม่ใช่พระเอกนางเอกแต่เป็นบทตัวเอกมักจะเป็นบทที่ยาก
อ่าอ่าอ่า อ่ะท้าทาย
อ่า
มักจะเป็นบทที่เหนื่อย
และเป็นความความคาดหวังของทีม
<laughs> มักจะเป็นบทที่อย่างเวลาถ่ายเนี้ยผู้จัดอาปิ่นก็จะบอกเสมอว่ามาสุ
อ่า
เรื่องนี้ถ้าเกิดเรื่องนี้ถ้ามาสุเล่นไม่ดี
อ่า
คนก็จะไม่ดูเลย
อ่า
มันละครเรื่องนี้ก็จะไม่สนุกเลยอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเฮ้ย
อ่าเออ
มันเป็น
กดดันอะไรเงี้ยแต่เรา
เออเออ
อ่า
ก็แปลงมาเป็นแบบเออเราก็ตั้งใจทำการบ้านเอาแล้วก็
เออเออ
อ่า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 
เต็มที่
แล้ววันนี้ความคิดมันเปลี่ยนไหมแล้วเข้าเข้ามาใหม่ๆอาจจะคิดว่าเราต้องเป็นพระเอกอย่างเดียวแต่พอวันเนี้ย
ครับ โอ้เปลี่ยน เปลี่ยนครับ
มันเปลี่ยนจากคำว่าพระเอกเป็นนักแสดงแล้วอะ
เปลี่ยนเปลี่ยนครับเปลี่ยนเพราะว่า แม้กระทั่งผมก็ชอบเทียบเคียงตัวเองเป็นคนดูนะครับเวลาเวลาผมดูหนังดูละครอะไรเงี้ยบางเรื่องตัวละครที่เราชอบสุดหรือว่าเราก็ไม่ได้ไม่ใช่ทุกเรื่องไปที่เราจะชอบพระเอกที่สุด
อ่า
อืม
แล้วก็บางเรื่องเราก็ไม่ได้ชอบตัวร้ายเลยนึกออกไหมฮะเราจะชอบ
อืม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 
ตัวละครที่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 สำคัญที่เป็น มีมีเป็นการเดินเรื่องตัวอะไรเงี้ยครับอย่างเช่นถ้าเป็นเทียบกับหนังหนังฝรั่งบางเรื่อง
อ่า
ตัวเอกก็
ไม่ได้เป็น
ตัวเอกของเรื่องก็เป็นก็เป็นตัวร้ายอะไรก็มีแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ชอบชอบคนละแบบ
อ่า แล้วแต่มูด
อ่า
ใช่ฮะเพราะจริงๆว่าเวลาเวลาเล่นเล่นบทตัวร้ายมันก็มันมันเหนื่อย
อืม
นี่ผมเพราะว่าพูดแทนนักแสดงหลายๆคนที่น่าจะเคยเล่นบทคล้ายๆผมได้เลยว่ามันมันเหนื่อยมันใช้พลังงานสองเท่าครับผมไม่พูดเวอร์แน่นอนมันสองเท่าของเวลาเล่นบทพระเอกเพราะก็อย่างบทพระเอกเรามันจะมีความ
อืมอืม อืม อืมอืม
อ่า
อ่อนนุ่มตาม character
อ่อนนุ่ม ส่วนใหญ่ที่ผมเจออันนี้
อ่าอ่า
จะไม่ค่อยดุดันเท่า
เทียบกับของตัวเองของตัวเองนะครับ
อ่าแต่ถ้าเป็นตัวร้ายมันต้อง
มันเหนื่อยมันมันทำงานเหมือนสองวันมันทำงานเป็นแบบว่าโอ้โหถ่ายหนึ่งเรื่องเหมือนถ่ายสองเรื่องอะไรเงี้ยครับแต่
เกินจริง
อืม
ก็มันก็มีข้อดีตรงที่ได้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 เหลาได้ขัดเกลาได้พัฒนา
อ่า ได้ปล่อยของ
การแสดงครับผมปล่อยออกมาได้เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าเราเราเรารู้สึกว่าเราได้
อ่า
อืม
ได้ฝึกได้ฝึกฝนครับ
อ่ะอย่างชายแพทย์สยามเราให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่พอดูแล้วเราเกลียดไหมเกลียดใน character ไหม
เฮ้ยผมเป็นคนผมเป็นคนดูละครตัวเองทุกตอนนะผมไม่ได้ดูแบบ
บางคนเขาไม่ดูนะเขาไม่กล้าดูนะ
ใช่ใช่บางคน ผมมาดูดูมันมีทั้งดูแล้วก็อาจจะชอบบ้างไม่ชอบบ้างแต่ว่าผมดูเหมือนทำการบ้านนะครับดูเหมือนว่าดูแล้วก็เออเฮ้ยตรงนี้เราพลาดไปเรื่องหน้าเดี๋ยวเรา เราจะไม่พลาดแบบนี้อีกอะไรแบบเนี้ยครับดูทุกตอน
อืมอืม อ่ะแล้วถ้าดูแล้วถ้าในเรื่องชายแพทย์สยามเราดูแล้วเราว่าเราร้ายกี่เปอร์เซ็นต์ที่รู้สึกว่า
ยังไง
โอ้มันสุดนะครับ
เออเออ
<laughs> ร้ายแบบก็ก็เป็นไปตามบทบาทเลยก็รู้สึกว่าโอ้ดูแล้วแบบยังยังยังแบบโอ้เราเล่นเล่นไปได้ยังไงเนี่ยตอนนั้นนะครับ
อืม อืมพอมันร้ายขนาดนี้คิดว่าเรื่องต่อไปถ้ามันจะต้องเล่นใน character ที่เป็นเทาๆอย่างเงี้ยมันขึ้นแล้วลงไม่ได้แล้วนะ
โอ้โหจิตว่าจริงๆโอ้โหผมว่าสำหรับผมนี่ก็หนักหนักพอสมควรแล้วครับก็อาจจะอาจจะเปลี่ยนบ้างไปไปกลับกลับไปเล่นแบบว่าทางแบบว่าเย็นๆบ้าง
มันจะมาเบาไม่ได้แล้วนะสุ comedy อีกเหรอ เออ
หมายถึงว่าแบบว่าแบบเบาสบาย
เออ
เป็นน้ำเย็นบ้าง
จริงๆเราคุ้มค่าไหมกับการที่เราห่างหายจากหน้าจอไปนานพอกลับมาสองเรื่องแม้จะติดกันแต่ว่ากระแสก็มาทั้งสองเรื่อง
ก็ก็จริงๆต้องบอกว่าถือว่าเป็นโชคดีละกันนะครับผมที่ที่ที่ออนสองเรื่องแล้วก็แล้วก็มีคนดูติดตามถือว่าเป็นโชคดีแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดหายนานๆแล้วมาทีเดียวสองเรื่องเนี่ยส่วนใหญ่นักแสดงจะแบบว่าอุ้ยเสียดาย
แป๊วๆ
อยากอยากจะให้แบบว่า
ปีนี้จะไม่มีแล้ว <laughs> อย่างนี้เหรอครึ่งปีหลังจะหาไม่
<laughs> เพราะว่า เพราะว่าสังเกตนะนักแสดงคนไหนที่ออนสองเรื่องพร้อมกันหรือว่าบางคนสามเรื่องพร้อมกันอะไรเงี้ยก็จะหายไปเลย
เออเออเออ เออ
ก็ไม่ได้หายไปไหนนะหายไปถ่ายถ่ายละครเรื่องใหม่
ถ่ายใหม่เพื่อมาเก็บสต็อกให้ใหม่
ใช่ครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เขาจะชอบแบบว่าอ่าถ่ายถ่ายปุ๊บแล้วเดี๋ยวเรื่องนึงออน
ต่อกัน
แล้วก็ต่อกันอะไรแบบนี้มากกว่า
สมัยนี้คือติดกัน
ใช่ใช่ครับ
เออแล้วสำหรับเราอะเรากังวลตรงนี้ไหม
ไม่กังวลเลยสำหรับผมก็ปล่อยให้เป็นไปตามโชคชะตาครับ
เออเออเออ
เออ
อันไหน on ก็เมื่อนั้นเรากำหนดอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
อันนี้เราหมดสต็อกหรือยังคะ
อะไรนะฮะ
หมดหมดสต็อกหรือยัง
หมดสต็อกแล้วของจริงครับตอนนี้
อ้าวเหรอ
เจอผมอีกทีอีกสามปีหน้าล้อเล่น
โอ้ ค่ะ
<laughs> นานไปไม่เดี๋ยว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 วันพรุ่งนี้วันมะรืนก็ไป
ทำไมอ่ะ
fitting เปิดกล้องเรื่องใหม่แล้วครับ
เออจริงๆเราอยากเล่นบทแบบเพราะว่าเราก็ได้มาทุกบทบาทแล้วที่มัน
เออ
ใช่จริงๆแล้วจริงๆแล้วบางคนอาจจะแบบเอ้ยแบบเหมือนไม่ไม่ค่อยได้ดูแล้วก็เจอเจอผมบ้างแต่ว่าจริงๆแล้วผมเล่นมา
อ่า
ครบหมดแล้วนะ
ก็เกือบเกือบจะครบมีแบบหนึ่งอะที่ผมอะอยากเล่นมาก
อ่าฮะ
คือแบบ ตลก เลยตลกแบบ
comedy โบะเหรอโบบะเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบว่า comedy แบบหล่อๆด้วยนะ
อืมอืมอืม
อยากลองเล่นแบบตลกเลยอะแบบละครตลก
เราทำหน้าไม่หล่อได้เหรอมาสุ
ไม่รู้ผมผมว่าอยากลองเพราะผมรู้สึกว่ามันน่าจะมีความสุขนะคน
อ่า
เออ
เล่นเล่นบทตลกมันก็
แต่ส่วนมากคนที่บอกเล่นบทตลกมันจะเครียดกว่าบทดราม่านะเพราะว่ามันต้องทำยังไงให้ตลก
หรอหรออันนี้ไม่เคยเจอ
ใช่
เล่นแล้วกลัวมันเงียบ
อ๋อหรอหรอ อันนี้ก็ไม่ไม่ไม่รู้ไงไม่รู้แต่ว่าก็อยากลอง
เออ
หลายคนบอกว่าเหนื่อยเหนื่อยนะ
จริงๆเราเงียบมะ เออมันใช้พลังเยอะ
เหนื่อยหรอ
ใช่
แล้ว
เพราะถ้าเล่นแล้วมันไม่ตลกขึ้นมาเราจะไม่ตลกด้วย คนทั้งกองก็จะเงียบยิ่งกว่าเล่นดราม่าอีกนะ เออ
<laughs> ความเงียบครอบงำงั้นเหรอ
เออเออเออ
ใช่ใช่
จริงๆเรามีการซ้อมหน้ากระจกไหมว่าเราสามารถทำได้ไหมกับ
โอเค
comedy
ไม่เคยซ้อมหน้ากระจกครับไม่เคยซ้อมหน้ากระจกแต่ว่าแต่ว่าก็คิดว่าคิดว่าน่าลองน่าลองเพราะคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของจังหวะเรื่องอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
มันใหม่ด้วยเพราะอะไรที่มันไม่เคยลองเนี่ยมันอยากลอง
อื
อ่า
ใช่ครับ
มเพราะพี่พี่นึกว่าครึ่งปีหลังมาสู่ไม่ถ่ายละครแล้วจะไป
ไป
ถ่ายถ่ายถ่าย
travel ไม่เพราะเห็นเราชอบ travel
ทราเวล
ชอบมาก
เราชอบไปท่องเที่ยวมาก
ชอบชอบมากชอบแบบชอบลุยลุย
อ่า
เออมีไหมมีทางแผนไปไหนเพราะว่าเราจะหายไปที่ก็คือจะไปต่างประเทศหรือจะไปเก็บสต็อกแบบอืม
ใช่ครับ ใช่ใช่ ตอนนี้จริงๆก็วางแผนแล้วแต่ว่าแผนก็ได้ล่มไปแล้วครับผมเพราะว่าละครแบบว่าเฮ้ยไม่ได้ต้องเปิดกล้องละ
ทำไมอ่ะ
อ่
ใช่ครับ
เออ
าก็พักโปรเจกต์ไปก่อน
พับโปรเจกต์ไปก่อนครับก็ถ่ายก่อนเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะหายสามปีจริง
เออ
เออเก็บสต็อกไว้ก่อนอย่างนี้ใช่ไหม
ๆใช่ครับผม
อ่ะฝากแฟนๆนะว่า ขอบคุณในกระแสตอบรับที่ทั้งแบบทั้งดีและไม่ดีแล้ว
ครับผมก็ ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณแฟนๆที่ติดตามละครของช่องสามนะครับแล้วก็เรื่องชายแพทย์สยานะครับผมแล้วก็เรื่องหมอหลวงขอบคุณแทนนักแสดงทุกๆคนเลยนะครับทุกคนมีความสุขมากๆกับ feedback ที่กลับมานะครับเวลาทำงานไปเนี่ยเวลาเวลา feedback กลับมาดีเนี่ย ความเหนื่อยทั้งหมดมันหายจริงๆนะผมว่ามันไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆนะมันหายจริงๆมันแบบ
อืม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 
มันแบบโอ้โหมันพร้อมเลยอ่ะมันมันชาร์จพลังแบตกลับมา
มาสำเร็จแล้ว
ชาร์จแบตกลับมาร้อยเลยมาเราจะมีกำลังใจที่จะแบบอยากจะทำผลงานดีๆมีละครน้ำดีออกมาให้สังคมอีกเรื่อยๆนี่พูดจริงๆเลยครับ
อืมอืมก็คืออยากจะยึดอาชีพนี้เป็นต่อไป
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับมันเป็นแบบเป็นพลังที่เข้ามาเติมมากๆเลยครับ
นะครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณค่ะ
ับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตกันลูก
อีกช็อตก่อนนะ
Welcome to Star Society.